จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ มา ชุดหนึ่งเรามาตรวจสอบกันเลยนะคะ โดยการแกะกล่องใหม่ๆเลยเนาะ ครีม เปิดใหม่เลย คือว่าตักครีมมา ช้อนหนึ่ง เสร็จแล้วก็หยอด สารเคมีตรวจสอบนี้ลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่า ครีม Secret Night Cream ตัวนี้ มีสารประหลอดนะคะ มันจะเปลี่ยนสีขาวเป็นสีชมพูทันที ถ้าสีชมพูอ่อนก็คือใส่แค่ 25ไม่รู้เขาว่าเขาเขียน 25 อะไร แต่ว่าถ้ามันใส่ น้อยมันก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อน แต่ว่าถ้าใส่มากมันก็จะเป็นสีชมพูแก่ตามลำดับนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบดูเนาะ ใส่ลงไปหยดหนึ่งนะ แล้วก็ ใช้ไม้จิ้มฟัน คนๆ ถ้ามันมีสารประหลอดนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู รอนิดนึงนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เปลี่ยนสีเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ปกติแล้วถ้ามันมีสารประหลอดนะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีทันทีเลย อันนี้ผ่านไป ลองคนสักประมาณ1 นาทีเนาะ ว่ามันจะเปลี่ยนไหม
ในเมื่อคุณตัดสินไปแล้วว่าฉันผิด ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันก็ผิดในสายตาคุณตลอด ปล่อย แล้วเราไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก
สรุปว่า ไม่เปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีขาว เห็นไหมคะ เป็นสีขาว ไม่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเลย ก็แสดงว่า Secret Night Cream นี้ ไม่มีสารประหลอดเจือปนอยู่นะคะ สรุปแหละ ทีนี้เรามาตรวจสอบว่า Secret Night Cream นี้ มีสารไฮโดร ควีโน ในครีมฟอกผิวขาวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมีสาร ฟอกผิวขาวนะคะ มันจะเปลี่ยนจากสี เป็นสีน้ำเงินเข้มอย่างนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเปลี่ยนไหม เอาตักใส่ช้อนหนึ่งเนาะ ช้อนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ เอา ครีม ตัวนี้ หยอดลงไป หนึ่งหยอดหนึ่ง หยดหนึ่งนะคะ แล้วก็ มาจิ้มฟันเนาะ มาคนคน
พี่ดนเป็นไรอะคะ
คนดูว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนจาก สีเหลืองอ่อนเป็นสีน้ำเงินนะคะ มันก็จะมีสาร ฟอกผิวขาวเจือปนอยู่นะคะ คนไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันยังเป็นสี เหลืองอ่อนอยู่ ก็แสดงว่า ครีม Secret Night Cream นี้ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสาร ฟอกผิวขาวเจือปนอยู่
แสดงว่าคืนนี้พี่ดนจะค้างที่นี่ใช่ไหมคะ
คนไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะงั้นดีกลับก่อนนะคะ
คนไป คนไป ยังเป็นสีเหลืองอ่อนเห็นไหมคะ ยังเป็นสีเหลืองอ่อน ตามปกติ แสดงว่า Secret Night Cream นี้ไม่มีสาร ฟอกผิวขาวเจือปนอยู่นะคะ ปลอด